อะแซหวุ่นกี้ มหาตีหตุระ เอกสารไทยเรียกอะแซหวุ่นกี้ เป็นแม่ทัพทหารเอกฝั่งพม่า ช่วงพุทธศักราช 2311 ถึง 2319 อะแซหวุ่นกี้คือนักยุทธศาสตร์ทางทหารที่ปราดเปรื่องที่สุดคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงในประวัติศาสตร์พม่า และมีวีรกรรมในการเป็นผู้พิชิตสงครามจีนพม่า ช่วงพุทธศักราช 2308 ถึง 2312 อะแซหวุ่นกี้ก้าวขึ้นเป็นขุนศึกชั้นนำตั้งแต่ในช่วงรัชกาลของพระเจ้าอลองพญาในคราวที่พระองค์ทำสงครามผนวกดินแดนพม่าช่วงพุทธศักราช 2295 ถึง 2300 ภายหลังยังได้เข้ามาทำสงครามกับกรุงธนบุรีอีกด้วยหากย้อนเวลากลับไป อะแซหวุ่นกี้เป็นแม่ทัพที่พระเจ้ามังระให้ความสนพระทัยไม่น้อยไปกว่ามังฆ้องนรธาแม่ทัพอีกนายตั้งแต่สมัยที่พระองค์ยังเป็นราชบุตรมังระอยู่โดยมักจะติดตามราชบุตรมังระเป็นกองหน้าในแทบทุกสงครามไม่ว่าจะเป็นศึกกับมอญมณีปุระรวมไปถึงกรุงศรีอยุธยาแต่ทว่าภายหลังมังฆ้องนรธาได้เสียชีวิตทำให้มังระเหลือขุนศึกที่เก่งทั้งบูและบุญเพียงคนเดียวนั่นคืออะแซหวุ่นกี้เมื่อมังระขึ้นครองราชย์แล้วทำให้อะแซหวุ่นกี้กลายเป็นที่ปรึกษาคนสำคัญที่สุดคนหนึ่งและเป็นผู้มีบทบาทมากในยุคของพระองค์พระเจ้ามังระให้ความนับถืออะแซหวุ่นกี้ผู้นี้มากโดยจะแต่งตั้งให้เขาเป็นแม่ทัพใหญ่ทุกครั้งซึ่งอะแซหวุ่นกี้ก็ไม่เคยทำให้พระเจ้ามังระผิดหวังเลยนับตั้งแต่พระองค์มีอายุเพียง15ปีจวบจนกระทั่งวาระสุดท้ายก็ยังปกป้องราชบุตรของพระองค์เป็นอย่างดีนับได้ว่าเป็นแม่ทัพคู่บารมีของพระเจ้ามังระอย่างแท้จริงสมดังราชทินนามที่ตั้งให้แก่เขาว่ามหาเสนาบดีผู้กล้าดุจราชสีห์หากย้อนกลับไปในสงครามจีนพม่าพุทธศักราช 2308 ถึง 2312 ในการรบกับราชวงศ์ชิงของจีนในครั้งนั้นอะแซหวุ่นกี้สามารถสร้างผลงานการรบได้อย่างยอดเยี่ยมสามารถใช้คนน้อยเอาชนะคนมากเมื่อเจอกองทัพใดที่แข็งแกร่งก็เลี่ยงไม่ปะทะโดยตรงแต่ล่อให้บุกเข้ามาเรื่อยๆจากนั้นหาทางตีตัดเสบียงและสามารถเอาชนะได้ในทุกครั้งถึงแม้กองทัพต้าชิงจะบุกมาถึง4รอบรวมทหารแล้วมากกว่า 140,000 นายแต่ก็ไม่เคยชนะแม่ทัพเฒ่าผู้นี้ได้เลยกล่าวกันว่าในการบุกครั้งที่4ครั้งสุดท้ายเมื่อการต่อสู้ดำเนินการมาจนทั้งสองฝ่ายต่างอ่อนล้าเต็มที่และหาประโยชน์อะไรจากการต่อสู้ที่ยืดเยื้อนี้ไม่ได้โดยในขณะนั้นกองทัพต้าชิงได้ถูกกองทัพอังวะล้อมกระหน่ำเอาไว้แล้วโดยกองทัพของเนเมียวสีหบดีที่กลับมาจากการพิชิตกรุงศรีอยุธยา อะแซหวุ่นกี้พิจารณาแล้วว่าต่อให้ทำลายกองทัพต้าชิงครั้งนี้ไปอีกจักรพรรดิเฉียนหลงก็คงส่งกองทัพมาอีกดังนั้นอะแซหวุ่นกี้จึงขอเจรจาสงบศึกแม้จะยังไม่ได้รับพระราชานุญาตจากพระเจ้ามังระและจักรพรรดิเฉียนหลงก็ตามสุดท้ายจึงเกิดเป็นสนธิสัญญาก้องโตนแม้ทั้งพระเจ้ามังระและจักรพรรดิเฉียนหลงจะไม่ทรงพอพระทัยกับการเจรจาโดยพลการของแม่ทัพทั้งสองแต่เมื่อพิจารณาแล้วก็เห็นคุณมากกว่าโทษที่จะเกิดขึ้นกับอาณาจักรทั้งสองจึงไม่ได้ทำโทษร้ายแรงแก่แม่ทัพทั้งสองแต่ทว่าฝ่ายพม่านั้นเมื่ออะแซหวุ่นกี้ยกทัพกลับมายังพระนครพระเจ้ามังระทรงมีความพิโรธอยู่จึงลงโทษภรรยาของอะแซหวุ่นกี้ซึ่งมีศักดิ์เป็นพี่ของพระชายาองค์หนึ่งของพระองค์ด้วยโดยการให้ยืนตากแดดและทูลหัวด้วยเครื่องบรรณาการจากจีนนอกจากนี้แล้วอะแซหวุ่นกี้ยังมีศักดิ์เป็นพระสัตสุระหรือพ่อตาของพระเจ้าจิงกูจาหรือพระเจ้าเซงกูด้วยค่ะจุดนี้จึงแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งต่อขุนนางชั้นผู้ใหญ่ระหว่างเจ้าพม่ากับขุนนางพม่าที่รูปแบบก็ไม่ได้ต่างจากของสยามมากนักเพราะเป็นการเชื่อมโยงเชื่อมใจกันระหว่างขุนนางกับคนชั้นสูงค่ะตัดกลับมาค่ะหลังจากนั้นคนสยามหรือคนไทยในปัจจุบันอย่างเราๆก็จะรู้จักมักคุ้นชื่ออะแซหวุ่นกี้กันจริงๆก็ในศึกช่วงกรุงธนบุรีซึ่งในบันทึกก็ระบุว่าอะแซหวุ่นกี้วัย 72 ปีได้รับคำสั่งมาจากพระเจ้ามังระให้มาสยบกรุงธนบุรีทำให้ระหว่างพม่ากับสยามต้องเปิดศึกกันอีกครั้งโดยศึกกรุงธนบุรีครั้งนี้อะแซหวุ่นกี้มีบทบาทอยู่หลายศึกนับตั้งแต่ศึกบางแก้วที่ได้ส่งแม่ทัพนายกองทัพหน้ามาบุกทำทางและดูลาดเลารวมถึงศึกย่อยกับกรุงธนบุรีอีกหลายศึกค่ะก่อนที่อะแซหวุ่นกี้จะยกทัพมาด้วยตัวเองถึงเมืองพิษณุโลกจนเกิดศึกที่คนไทยรู้จักกันในชื่อศึกอะแซหวุ่นกี้ย้อนเวลากลับไปพระเจ้ามังระมีพระราชโองการโปรดเกล้าให้มหาสีหสุระหรืออะแซหวุ่นกี้ตั้งแต่พุทธศักราช 2317 ซึ่งยกมาเป็นกองทัพที่ใหญ่มากจึงต้องมีการเตรียมการและการสะสมเสบียงรวมทั้งการแบ่งกำลังออกไปตีตามหัวเมืองรายทางต่างๆเหตุนี้จึงได้เกิดศึกไล่มาตั้งแต่ศึกย่อยเชียงใหม่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพระองค์ทรงใช้ยุทธศาสตร์ทางสงครามใหม่คือการไม่ตั้งรับที่พระนครแต่จะยกกำลังมาป้องกันตามหัวเมืองสำคัญเพื่อตัดกำลังพม่าที่ยกมาไม่ให้มีโอกาสทำทางสั่งสมเสบียงไพร่พลให้มากขึ้นกว่าเดิมพระเจ้ามังระเองก็พยายามแก้เกมได้ส่งแม่ทัพฝีมือดีมาหลายคนทั้งเนเมียวสีหบดีที่ให้ยกทัพมาตีเชียงใหม่อีกรอบแต่ก็ไม่สำเร็จและยังส่งแมงเยชัยจอขุนนางพม่า ซึ่งเคยมีหน้าที่ควบคุมดูแลพญาทละ บัดนี้พญาทละถูกประหารชีวิตไปแล้ว ให้กองทัพแมงเยชัยจอไปสมทบรวมกันกับทัพของอะแซหวุ่นกี้ที่มอตมะเพื่อเข้าโจมตีสยามเมื่ออะแซหวุ่นกี้ทราบว่าทัพสยามตั้งอยู่ที่เมืองตากจึงมีคำสั่งให้ส่งกองกำลังของแมงเยชัยจอยกทัพพม่าข้ามผ่านด่านเจดีย์สามองค์เพื่อเข้าโจมตีสยามทางกาญจนบุรีอีกด้านหนึ่งแต่แมงเยชัยจอแย้งและก่อปัญหาให้อะแซหวุ่นกี้โดยมีข้อแม้ไม่ยอมยกทัพไปตามคำสั่งอ้างว่าอะแซหวุ่นกี้ให้ส่งกองกำลังขนาดเล็กไปกับตนอาจถูกทัพสยามดักซุ่มโจมตีได้ควรจะส่งทัพหลวงใหญ่ไปเลยทีเดียวอะแซหวุ่นกี้ก็ยังยืนยันคำสั่งเดิมโดยให้เหตุผลว่าทางช่องด่านเจดีย์สามองค์นั้นเสบียงน้อยไม่สามารถรองรับทัพขนาดใหญ่ได้ทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างอะแซหวุ่นกี้และแมงเยชัยจอค่ะแมงเยชัยจอไม่พอใจจึงขัดคำสั่งของอะแซหวุ่นกี้ถอนทัพของตนออกจากสงครามตั้งอยู่ที่เมืองมอตมะไม่ไปที่ใดอะแซหวุ่นกี้จึงให้ฉับกุงโบหรือในพงศาวดารไทยเรียกว่าฮุยอคุงวุ่นเป็นแม่ทัพนำกองกำลังพม่า 5,000 คนเข้ารุกรานสยามทางด่านเจดีย์สามองค์ในเหตุการณ์นี้ทำให้เกิดอีเวนต์ขึ้นอีกหลายสงครามตามสถานที่ยุทธศาสตร์ต่างๆแต่โดยสรุปแล้วพม่าทำการไม่สำเร็จในทุกทางที่ยกไปและในทุกทัพก็ประสบกับความพ่ายแพ้รวมทั้งความวุ่นวายในปลายรัชกาลของพระเจ้ามังระเกิดขึ้นดังมีให้เห็นในกองทัพอะแซหวุ่นกี้ในหลายกรณีค่ะแต่ถึงอย่างนั้นพระเจ้ามังระก็ยังเชื่อมั่นในอะแซหวุ่นกี้อยู่ไม่ทรงพระกันเบาถึงแม้จะมีแม่ทัพนายกองหลายคนหนีทัพกลับและกราบทูลยุยงก็ตามแต่ทว่าพระเจ้ามังระกลับเชื่อใจทหารเอกของพระองค์จับเอานายทัพนายกองที่มีปัญหาในกองทัพส่งกลับไปให้อะแซหวุ่นกี้จัดการตัดกลับมาที่อะแซหวุ่นกี้ค่ะอะแซหวุ่นกี้ได้เปลี่ยนกลยุทธ์ที่จะจัดการกับอยุธยาศึกรอบใหม่ที่จะเกิดขึ้นคือศึกอะแซหวุ่นกี้ในเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2318 ทัพพม่านำโดยอะแซหวุ่นกี้ยกเข้ามาทางด่านแม่ละเมากรมการเมืองตากและพระยาสุรบดินทร์เจ้าเมืองกำแพงเพชรเห็นว่าทัพฝ่ายพม่ามีจำนวนมหาศาลไม่อาจต่อกรได้จึงละทิ้งเมืองอพยพพาผู้คนหลบหนีเข้าป่าและมีหนังสือบอกความถึงเจ้าพระยาจักรีและเจ้าพระยาสุรสีห์ที่เชียงใหม่และถวายหนังสือไปบอกลงมายังกรุงธนบุรีศึกครั้งนี้รบแตกหักกันที่เมืองพิษณุโลกแต่อะแซหวุ่นกี้ก็ไม่อาจเอาชัยได้โดยง่ายนักค่ะเนื่องจากในขณะนั้นสมเด็จพระเจ้าตากสินได้ส่งเจ้าพระยาจักรีและเจ้าพระยาสุรสีห์มาป้องกันเมืองพิษณุโลกอันเป็นหัวเมืองใหญ่ด่านสุดท้ายเอาไว้ ซึ่งการต่อสู้ก็เป็นไปอย่างดุเดือดแม้เจ้าพระยาจักรีจะทรงใช้การแบ่งกำลังทหารแต่งเป็นกองโจรคอยดักซุ่มตัดเสบียงอาหารเป็นที่ได้ผลในช่วงแรกแต่ด้วยประสบการณ์ของแม่ทัพเฒ่าผู้นี้ก็ทำให้สามารถรับมือได้ทุกครั้งเมื่อการรบไม่อาจหักเอาได้ด้วยกำลังอะแซหวุ่นกี้ก็ได้ใช้แผนเมื่อครั้งสยบกองทัพต้าชิงนั่นคือหลีกเลี่ยงการปะทะกับกองทัพที่แข็งแกร่งทำเพียงตรึงเอาไว้และหาทางตีตัดเสบียงอาหารกล่าวคือเมื่อเจอกองทัพของเจ้าพระยาจักรีก็ไม่ส่งกองทัพใหญ่เข้าปะทะด้วยตรงๆค่ะแต่ให้ทหารเข้าปะทะเพื่อตรึงไว้เท่านั้นจากนั้นก็แต่งกองโจรคอยดักปล้นเสบียงอาหารและตัดกำลังเสริมที่จะเข้ามาช่วยพิษณุโลกสุดท้ายการรบระหว่างอะแซหวุ่นกี้กับเจ้าพระยาจักรีก็จบลงอะแซหวุ่นกี้สามารถเข้ายึดพิษณุโลกได้แต่ก็ไม่สามารถรุกต่อได้ในทันทีต้องเสียเวลาหาเสบียงอาหารอยู่หลายวันเนื่องจากเจ้าพระยาจักรีได้แต่งทัพซุ่มมาตัดเสบียงแม่ทัพเฒ่าผู้นี้เอาไว้ตลอดการศึกนับเป็นการสู้รบที่อะแซหวุ่นกี้ทั้งแปลกใจและชื่นชมแม่ทัพศัตรูผู้นี้มากเมื่อพิชิตเมืองพิษณุโลกอันเป็นหัวใจหลักในแผนป้องกันของกรุงธนบุรีได้แล้วอะแซหวุ่นกี้จึงได้แบ่งกองทัพออกเป็น3สายกวาดต้อนผู้คนและเสบียงไหลบ่าลงมาพร้อมๆกันส่วนอะแซหวุ่นกี้เป็นทัพหลวงคอยหนุนทัพต่างๆอีกทีในขณะนี้กองทัพทุกสายพร้อมแล้วที่จะมาบรรจบที่กรุงธนบุรีอีกทางด้านหนึ่งนั้นพระเจ้ามังระก็ส่งเนเมียวสีหบดียกทัพเข้ายึดหัวเมืองทางเหนือได้ราบคาบส่วนทัพทางใต้ก็สามารถยึดเมืองกุยเมืองปลานเอาไว้ได้แล้วเช่นกันทั้งสองทัพเตรียมมุ่งสู่กรุงธนบุรีอีกทางหนึ่งขณะนั้นสถานการณ์ของกรุงธนบุรีวิกฤตมากเนื่องจากหัวเมืองใหญ่เมืองสุดท้ายอย่างพิษณุโลกแตกแล้วทั้งทัพใหญ่ของเนเมียวสีหบดีอีกสายก็ตีเชียงใหม่แตกแล้วอีกทั้งทัพทางใต้ก็ตีมาถึงเมืองเพชรบุรีแล้วเช่นกันและกำลังจะไหลบ่าลงมารวมกับทัพของอะแซหวุ่นกี้อีกแต่แล้วเหตุการณ์เหนือความคาดหมายก็เกิดขึ้นค่ะเมื่อมีข่าวด่วนจากกรุงอังวะใจความว่าพระเจ้ามังระเสด็จสวรรคตแล้วอะแซหวุ่นกี้จึงเร่งกลับพระนครโดยเร่งด่วนถึงขนาดทิ้งทัพบางทัพเอาไว้ให้ฝ่ายทางธนบุรีได้ล้อมปราบปรามซึ่งเรื่องนี้แสดงให้เห็นถึงความวุ่นวายทางฝั่งพม่าเกี่ยวกับการขึ้นครองราชย์ของกษัตริย์พระองค์ใหม่หลังการเสด็จสวรรคตของพระเจ้ามังระเชื้อพระวงศ์หลายพระองค์ต่างแสวงหาการสนับสนุนจากผู้กว้างขวางและมากบารมีผู้นี้อะแซหวุ่นกี้มีส่วนสำคัญในการช่วยให้ราชสมบัติตกเป็นของพระเจ้าจิงกูจาหลานของอะแซหวุ่นกี้เองตามเจตนาของพระเจ้ามังระที่อยากให้ลูกของพระองค์ขึ้นครองราชย์แทนที่ราชสมบัติจะตกแก่โอรสองค์อื่นๆของพระเจ้าอลองพญาตามพินัยกรรมแรกในเวลาต่อมาหลังจากที่พระเจ้าจิงกูจา ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากอะแซหวุ่นกี้ให้ขึ้นครองราชย์แล้ว แต่อยู่ไปอยู่มา พระเจ้าจิงกูจาก็เกิดความระแวงสงสัย จนปลดและเนรเทศอะแซหวุ่นกี้ไปอยู่ที่เมืองสกาย กระทั่งพระเจ้าหม่องหม่องฉวยโอกาสยึดราชสมบัติและขึ้นครองราชย์แทน แต่ก็ทรงอยู่ในอำนาจได้เพียง 7 วันค่ะ พระเจ้าปดุงก็ได้โค่นล้มอำนาจพระเจ้าหม่องหม่องและขึ้นครองราชย์แทน การขึ้นมามีอำนาจของพระเจ้าปดุง พระองค์ทรงเรียกข้าราชการเก่าที่ถูกเนรเทศไปอยู่ที่เมืองสกายนั้น กลับเข้ามารับราชการดังเดิม ซึ่งอะแซหวุ่นกี้ก็เลยได้กลับมารับตำแหน่งอัครมหาเสนาบดีเหมือนเดิม และหลังจากนั้นมีข้าราชการบางคนมาบอกพระเจ้าปดุงว่าอะแซหวุ่นกี้คิดการกบฏโดยร่วมมือกับแม่ทัพนายกอง พระเจ้าปดุงจึงตั้งข้อหาขุนพลเฒ่าเจนศึกผู้นี้ฐานเป็นกบฏและถูกนำตัวไปประหารในเวลาต่อมา ซึ่งในเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะ ก็มีแม่ทัพนายกองที่ถูกประหารเป็นจำนวนมาก ซึ่งถูกกล่าวหาว่าร่วมมือกับอะแซหวุ่นกี้คิดการก่อกบฏ จึงสรุปได้ว่าอะแซหวุ่นกี้เป็นขุนนางทหารเอกแห่งราชวงศ์คองบองในยุคเริ่มต้น ตั้งแต่ในรัชกาลของพระเจ้าอลองพญา ผ่านยุคสมัยพระเจ้ามังลอก พระเจ้ามังระ พระเจ้าจิงกูจา พระเจ้าหม่องหม่อง และมาจบชีวิตในสมัยพระเจ้าปดุง มีชีวิตอยู่ถึง 6 แผ่นดิน เป็นทหารเอกที่เก่งทั้งบู๊และบุญ และเป็นที่จารึกเอาไว้ในพงศาวดารพม่าจวบจนปัจจุบันค่ะ แอดมินก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม สำหรับวันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ